สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มจะมาสอนการนุ่งแบบนี้ค่ะ นุ่งแบบง่ายๆรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย จะได้ไม่เสียเวลา ผ้าที่เอ็มใช้เป็นผ้าเกือบจะ2หลาค่ะ แล้วก็เย็บสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จับปลายตรงนี้มามัด มัดให้แน่นๆนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุด เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจับตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็รูดเข้าไป ตรงไหนที่มันยื่นๆออกมาไม่สวยเนี่ย ก็จัดตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนึง ก็ยัดลงไปนะคะ ดูความเรียบร้อยอีกทีนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ